สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบีมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะบีมพาเจ้ารถ 1.9 Active มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจจะแต่งสไตล์นี้นะ คันนี้ก็จะเป็นแพนด้าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน6 แล้วนะคะ ถ้าสนใจแต่งสไตล์นี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้แต่งยังไงบีมแอบกระซิบบอกก่อนว่าคันนี้แต่งไม่เยอะแล้วก็ดูหล่อลงตัวเช่นเคยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะบีมขอเริ่มจากตัวเซ็ตสเกิร์ตก่อนนะคะ สเกิร์ตของแบรนด์ Masato นั่นเองค่ะ ห่างหายกันไปนานค่ะพี่พี่คงคิดถึงเนาะสำหรับตัวแบรนด์ Masato เนี่ยมันสไตล์แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง นี่มาดูเลยสำหรับตรงนี้นะ จะเป็นเวอร์ชั่นในส่วนของตัวหน้าเล็กนะคะพี่ๆอย่างที่พี่เคยดูเนี่ยเอ้ยน้องบีมพี่เคยดูมันเป็นเซตหน้าใหญ่ใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นเซตหน้าเล็กของเขานะคะเขามีในส่วนตรงนี้ด้วยนะพี่นะ แล้วตรงนี้บีมบอกก่อนว่าตัว Masato เนี่ยคือบีมชอบลักษณะดีไซน์เขานะคะ เขาทำ detail ออกแบบมาก็ดูดุดันเหมือนกัน แล้วก็ตัดชิ้นงานเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีดำเลยสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบตัวเซตหน้าใหญ่นะสำหรับหน้าเล็กเซตนี้ดูสวยแล้วก็ลงตัวจริงๆ มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านไฟตัดหมอกเลยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำ layer ในส่วนของตรงนี้ เยอะสิ่งสักเท่าไหร่นะคะ จะทำเป็นชิ้นงานเดียวกันเลย จะเป็นคล้ายๆตัว U เนาะ ตัดเข้ามากับชิ้นงานตัวไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วก็ทำ bumper เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำออกโทนเป็นสีขาวดำแบบนี้สำหรับสีที่เหมือนกับตัวรถนะคะ ก็ต้องบอกว่าสวยลงตัวจริงๆ แล้วก็เซตสเกิร์ตหน้าหลังของ Masato ที่เป็นเซตเล็กเนี่ยราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปบีมบอกราคาให้ทราบอีกทีหนึ่งนะจ๊ะถัดมาที่ตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ก็แต่งสไตล์สาย clean หล่อลงตัว อีกทั้งนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเกรด V Cross นะคะพี่ๆก็สเปคเดิมอย่างที่บีมเคยรีวิวไป ตัวแม็กของตัว Active เนี่ยจริงๆเขาจะเป็นไซส์ 17 นิ้วเนาะพอใส่ตรงนี้ไปเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวเกรด V Cross นะคะ ก็จะเป็นไซส์ 18 เลย มาพร้อมยาง Bridgestone แบบนี้นะคะ 265/60 R18 สวยๆ เต็มซุ้มแบบนี้ ถ้าชอบสไตล์สาย clean บีมแนะนำแบบคันนี้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการ turn นะคะสำหรับตรงนี้เราเอาขอบ 17 turn เป็นขอบ 18 เนี่ยพร้อมยางเนี่ยจะอยู่ที่ 16,500 เท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าใส่สไตล์นี้ก็ดูสวยลงตัวไม่แพ้ตัวล้อแม็กซิ่งหรือว่าแบรนด์เลนโซหรือว่าแบรนด์อื่นที่บีมเคยรีวิวเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้พี่ๆที่ชอบสาย clean ถูกใจแน่นอนค่ะ ถัดมาด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้แปลกใจไหมสำหรับตัวมือจับเบ้ามือเนี่ยคันนี้ลูกค้าไม่ได้เลือกติดตั้งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาจจะชอบเป็นในส่วนของสาย clean เนาะไม่ได้ชอบในส่วนของตัวแต่งดุๆไปเลยซะทีเดียว แต่ว่าก็อยากได้หล่อสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น อันนี้บีมก็แนะนำเป็นแนวทางให้กับพี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่อยากติดหรือไม่ชอบติดก็สามารถแต่งสไตล์นี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบอยากได้ยังไงแจ้งกับบีมได้เลยเดี๋ยวบีมจัดให้นะคะ พวกเซตเบ้ามือหรือฝาถังต่างๆ ตรงนี้ค่ะบีมดูแลให้หมดทุกคันอยู่แล้วนะคะ ถ้าชอบบอกกับบีมได้เลย ถ้าไม่ชอบก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ดูหล่อลงตัวไปอีกแบบนึงก็ดูสายแบบ clean clean นิดนึงเนาะพี่เนาะแล้วก็มาที่ตัวกระจกกันนะคะสำหรับกระจกอันนี้จะเป็นกระจกที่เป็น standard ที่มาจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆวิธีการใช้งานหรือเวลาการพับนะคะ ก็จะแค่ผลักเข้าไปแบบนี้แค่นั้นนะคะ ก็แข็งแรงทนทานแล้วก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เป็นชิ้นงานเดียวกันเลยนะ แต่ว่าจะไม่มีไฟในส่วนของไฟเลี้ยวทางด้านตัวหูกระจก แต่ว่าจะอยู่ด้านแก้มด้านข้างเหมือนเดิมสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้สนใจจะเปลี่ยนนะคะ กังวลว่ามันจะใช้งานยากไหมไม่ได้ยากเลยนะคะ การเปิดใช้งานก็แค่ผลักออกมาแค่นี้เองก็ง่าย ๆนะคะ แต่ถ้าสนใจจะเปลี่ยนตรงนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ จะอยู่ที่ 12,000 เช่นเคยค่ะ โอเคค่ะแล้วก็มาที่ในส่วนของตัวด้านท้ายกันนะคะบีมขอเริ่มจากชิ้นบนก่อนเลย ตรงชิ้นบนด้านนี้นะคะ จะเป็นสปอยเลอร์จากแบรนด์ Vazooma X กันค่ะ แปลกใจไหมเพราะว่าปกติเนี่ยบีมเคยรีวิวหลายคลิปมากเลยว่าสำหรับตัวแบรนด์ Vazooma เขาจะเป็นสปอยเลอร์ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำเงา เนื่องจากว่าลูกค้าค่ะ request ให้เป็นสีดำเงาเนอะเพราะว่าคันนี้เรา wrap หลังคาในส่วนของตัวรถ ก็ตัดตัวชิ้นนี้ให้เป็นสีดำเงาเลย จะได้โดดเด่นเพิ่มกับตัวรถมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับสปอยเลอร์ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,800 บาทนะจ๊ะถัดมาที่ตัวคาดเอวท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวคาดเอวท้ายจากแบรนด์ Masato ค่ะ ตัวชิ้นงานของ Masato เนี่ยเขาจะเป็นชิ้นเล็กนะพี่นะ จะไม่ได้ชิ้นใหญ่เหมือนตัวแบรนด์ Freeform ที่บีมเคยรีวิว แล้วก็ตัวชิ้นเขาจะตัดแค่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้บังโลโก้ตัว Isuzu นะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆที่ชอบแบบไม่ได้บังโลโก้อยากให้เห็นโลโก้แบบนี้ ก็สามารถเลือกติดตั้งจากแบรนด์ Masato ได้เลยนะคะ แล้วราคาตรงนี้เขาไม่แรงนะพี่นะ จะอยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้น สามารถติดตั้งได้เลย แต่ถ้าชอบที่เป็นชิ้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีอยู่ 2 แบรนด์ก็คือตัวของตัว Freeform แล้วก็ตัวคาโต้นะคะ 2 แบรนด์ที่เป็นคาดเอวมีไฟก็จะคุมไปทางด้านหลังตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็นคาโต้ที่เป็นเซ็ตเล็กเขาก็จะไม่ได้คุมนะคะ ถ้าสนใจยังไงสอบถามบีมได้เดี๋ยวบีมส่งรูปรีวิวให้ดูนะคะ มาสำหรับตัว scuff plate กันรอยกันบ้างสำหรับกันรอยท้ายคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งในส่วนของ Masato นะคะพี่ Masato ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงา แล้วก็มีตัด อะคริลิกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเหมือนโครเมียมนิดนึง เป็นตรงนี้ใส่โลโก้ว่า mu-X Sport เหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจริงๆที่บีมรีวิวเนี่ยส่วนมากจะเป็น Freeform เนาะเขาจะเป็นสีดำด้าน แต่ถ้าเป็น Masato ตรงชิ้นนี้เขาจะเป็นสีดำเงานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับตัวกันรอยท้ายเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ เพราะราคาเนี่ยเขาใกล้เคียงกันเลยจ้า ถัดมาที่สเกิร์ตด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวเซตหน้าเล็กเนี่ยท่อเขาจะไม่ใช่ท่อเหลี่ยมเหมือนตัวเซต MX นะพี่นะ จะเป็นเซตตัวของท่อกลมแบบนี้เลยเป็นท่อคู่ แล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมด้านหลังแบบนี้นะคะ แต่ไฟนี้จะเป็นแค่ไฟหลอกเท่านั้นนะพี่นะ จะไม่ได้ติดนะคะ ก็คือจะติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นสำหรับตรงนี้ถ้าไฟเบรกก็จะเกิดขึ้นในไฟด้านหลัง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบนเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบท่อเหลี่ยมเนี่ยชอบดีไซน์ท่อกลมตัว Masato ก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็ตัวชิ้นงานเขาไม่ได้ใหญ่นะ อย่างที่บีมเกริ่นไปเลย ก็ขนาดพอเหมาะพอดีตัดเข้ากับตัวรถได้ดูดุแล้วก็ลงตัวจริงๆค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้แต่งออปชันอะไรบ้างไปค่ะ มาถึงที่ด้านในของคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะแต่งคุมโทนเหมือนเดิมนะคะ เลือกตัวในส่วนของสีเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ด้ายสีเทานะ ให้เข้ากับคอนโซลเกียร์ด้านนี้นะคะ แล้วก็บุนุ่มด้านบนค่ะพี่ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัวเบาะหนัง PVC เช่นเคยค่ะสำหรับ PVC ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะพี่ แต่ถ้า Nappa จะอยู่ที่ 15,000 แล้วก็หนังแท้อยู่ที่ 19,000 บาทค่ะสำหรับการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังเกรดไหนนะคะ ทุกอย่างก็จะตัดเข้ารูปแล้วก็กระชับเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับปีกด้านข้างหรือว่าการเย็บเดินด้ายแบบนี้นะคะ เราทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ ให้พี่สบายใจได้เลย รวมทั้งทุกอย่างเนี่ยราคานี้รวมแผงประตูทั้ง 4 ประตูด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นการถอดตัวเบาะออก แล้วก็เป็นเย็บหนังเข้าใหม่นะคะ เราจะถอดทุกอย่างออกหมดแล้วขึ้นรูปงานใหม่เลยนะคะ ให้พี่ๆสบายใจได้เลยตรงนี้คุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียแน่นอนค่ะ โอเค ออปชันถัดไปนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้แต่งออปชันเยอะนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคันเร่งไฟฟ้า A-Box เช่นเคยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชัน3 นะคะพี่เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ราคาเดิมจะอยู่ที่ 3,300 บาทนะคะ เพิ่มอัตราเร่งให้กับพี่ได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะโดนใจเวลาการเร่งแซงนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้ พี่ๆที่ออกรถไปแล้ว สนใจอยากจะซื้อเพิ่มเติม สามารถสั่งซื้อกับน้องบีมได้นะคะ 3,300 รวมส่งนะค่ะเราก็มาชิ้นสุดท้ายสำหรับภายในกันนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพรม 6D ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลย คันนี้ติดตั้งตัวพรม 6D เป็นสีดำด้ายครีมนะคะ อยากให้พี่ๆดูนะสำหรับสีดำด้ายครีมเนี่ยมันไม่ได้ลายตานะพี่นะ มันดูเป็นสีสุภาพด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ตัวชิ้นงานตรงนี้ค่ะ เขาจะมีให้พี่ครบทุกที่นั่งเลย รวมทั้งพนักที่เวลาเราพับเบาะด้วยนะ เดี๋ยวบีมขึ้นภาพ insert ให้พี่ๆดูอีกที ตรงเนี้ยคุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียแน่นอน หนู confirm เลย แล้วก็ตรงเนี้ยราคาเท่าเดิมก็คือ 2,800 บาทนะคะ มีสีให้พี่เลือกเป็น 10 สีเลย ถ้าสนใจสีไหนก็เลือกสีนั้นได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายสุดนะคะสำหรับเจ้าแพนด้าคันนี้จะเป็นแพนด้าไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าคันนี้ wrap หลังคาดำกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ wrap ตัวหูกระจกนะพี่นะ ตรงเนี้ยเขาจะมาจากโรงงานอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนตัวหูกระจก เลือกที่จะ wrap แค่ body ตัวรถเท่านั้น ตรงนี้ราคาเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ รวมบริการในการจด2สีให้กับพี่ๆด้วย ตรงนี้ดูแลให้หมดเลยนะ แล้วก็มีรับประกันให้กับพี่ๆด้วย ก็ในส่วนของตัวแพนด้าเนี่ยบีมบอกเลยว่าลูกค้าฮิตกันมากๆนะ หลายคันที่ออกรถกับบีมเนี่ยก็แต่งแพนด้ากันเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบก็สามารถแจ้งกับบีมได้เหมือนกันว่าอยากแต่งสไตล์นี้เลยบีม แต่พี่ไม่ชอบ wrap หลังคาก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าชอบแบบเวอร์ชัน V6 นี้บีมจัดให้ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ อย่างที่บีมเกริ่นไปเลยว่าเป็นสาย clean จริงๆ คันนี้แต่งออปชั่นไม่เยอะ รายละเอียดสำหรับตัวราคาตกแต่งเนี่ยบีมทิ้งไว้ให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ข้อที่ 1 ก็คือพี่สามารถจ่ายในอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างเนี้ยนอกเหนือจากเงินดาวน์ของพี่ก็ได้ หรือจัดรวมไปกับในส่วนของตัวจัดสินเชื่อเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวตรงนี้สำหรับตรงนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจโปรโมชั่นก็โทรหาน้องบีมได้เลยนะ ที่เบอร์ 099-5656-293 นะคะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะ เป็นสายด่วนของบีมเลย ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเบอร์น้องแนนนะ ทีมงานของบีมก็จะเป็นเบอร์ 061-894-7666 ค่ะ เบอร์นี้น้องแนนก็ขึ้นไลน์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อถัดไปนะคะ จะเป็นเพจ Facebook ของบีมนะ จะชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ก็ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ในเพจของบีมเนี่ยก็จะมีรูปรถสวยๆ แล้วก็กระบวนการการทำงานเนี่ยค่ะ ให้กับลูกค้าอยู่นะคะ จะได้ไปกดติดตามกัน แล้วก็ดูข้อมูลของบีมก็ได้ว่า มีความน่าเชื่อถือให้กับพี่แค่ไหนเนาะก็อย่างที่บอกว่าของบีมเนี่ยขายตัวรถ MU-X เป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าน้องบีมพี่กลัวว่ามันไกลกันมันจะสื่อสารกันลำบากหรือว่าติดต่อกันยากนะ ตรงนี้บีมมีบริการจัดส่งให้กับพี่ๆด้วยสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัด ดูแลให้เลยอยากได้แบบไหนจัดให้ ก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นหรือยังไงเราคุยกันได้เลยค่ะพี่สำหรับพี่ๆไฟแนนซ์ก็สามารถไปเซ็นให้พี่ที่บ้านได้เลยนะคะ คุยกับบีมได้ง่ายๆเลยสะดวกนะ อยากขายค่ะโซนต่างจังหวัดได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจตัวโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถทักหาบีมได้ทุกช่องทางที่บีมให้ไปเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ